สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับให้เรา หา กุญแจนะครับเบอร์ 10นะครับผมเพื่อจะมาไขน็อตนะครับ ในการไขน็อตครั้งนี้นะครับให้เราเลือก ถอด ขั้วลบของแบตเตอรี่ก่อนนะครับผม พอเราถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ มาทำการไขน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือไขขั้วบวกนะครับ ก็ใช้น็อตเบอร์ 10 เหมือนกันนะครับทำการ ไข ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับไขออกให้เรียบร้อยนะครับผม พอไขออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาผ้า อะไรก็ได้นะครับ มาคลุมเอาไว้ก่อนนะครับ กัน สายนะครับไปโดนส่วนอื่นของรถนะครับจะทำให้เกิดการเสียหายได้นะครับ เราก็เอาผ้ามาคลุมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจนะครับเบอร์ 10 เช่นกันนะครับผม ไขที่ครอบแบตเตอรี่ออกนะครับผม เราก็ทำการไขไปเรื่อยๆนะครับ พอเราไขเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการยกที่ครอบแบตเตอรี่ออกนะครับผม แล้วเราก็ทำการยก แบตเตอรี่ลูกเก่านะครับออกนะครับค่อยๆยกนะครับ แล้วเราก็ทำการเอาแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับไปวางไว้ให้ตรงล็อกแทนลูกเก่าที่เดิมได้เลยนะครับ พอเราวางตรงล็อกแล้วนะครับเราก็จัดให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อยนะครับผม และเราก็ทำการนำฝาที่ครอบแบตเตอรี่นะครับ มาใส่ให้ลงล็อกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการไขให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ในการไขนะครับ ไม่ต้องไขให้แน่นมากนะครับ ไขให้พอตึงมือนะครับผม พอไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเช็คนะครับว่าแน่นหรือยังนะครับผม ในการใส่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ เราก็ทำการใส่ขั้วบวกไปก่อนนะครับผม พอเราใส่ขั้วแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ ใช้น็อตเบอร์ 10 นะครับ ค่อยๆไขให้แน่นนะครับ ในการไขก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ให้พอตึงมือนะครับผม พอไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการใส่ขั้วลบ ก็ใช้กุญแจเบอร์ 10 เหมือนเดิมนะครับ ไขขั้วลบนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ ท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะคะ